ล่วงไปจ้ายานแม่มาก่อนครับขอโล่หน่อย ล่วงไปอีกตัวหนึ่ง เราขอกินเลือดได้หน่อย คูรีเหมือนกันครับ คูรีสนิมเหมือนกันด้วยครับ แต่ว่าก็โดนมาหวาโดนมาหวาหุ้ยหุ้ยหุ้ย มันอยู่ที่จังหวะแล้วอุ้ยมานี่แล้วมานี่แล้วคูรีครับแหมแล้วเราดูดิ อ้าวกด skill ไม่ทันเหรอ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู Curie in Love <laughs> สีชมพูจะอะไรวะเนี่ยเข้ากล่องมายังสมบูรณ์มายังเห็นเต็มๆในโรงจอดนะแต่ว่าอ่ะลงสนามแล้วมันก็จะ เป็นตัวเต็มเวอร์ชันเต็มๆครับผมไม่ได้แบบเป็นสีชมพูสีดำแบบนี้คูรีนี่ครับผมใน test นี้อยู่ที่เลือดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ครับ speed เพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็น หกสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมแล้วก็ damage จากความสามารถเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ Subduer ครับผมอ่ะคราวนี้ตรงปก เมื่อคราวก่อนอ่ะมันเป็นสีฟ้าไงมันเป็นสีของปืนโกรธปืนกัดกร่อน Subduer ครับผม damage อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ครับยิงที่ระยะ หกร้อย เมตรแล้วก็ reload ห้า วินาทีเช่นเดิม stack ของเอฟเฟกต์สนิมเนี่ยซ้อนกันได้ สามสิบ ชั้นทำเวลา สิบห้า วินาทีห้ากัดก่อนกัดก่อนฮิวเลือดไม่ขึ้นอ่ะไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Curie in Love ของเราเนี่ยมันจะเล่นเป็นไงบ้างใน test นี้ครับผม ว้าว ไปกันครับผมปืนสนิมรัวๆยาวๆนี่แหละติดโอ้โหเนินแบบอะไรยังเดินสะดุดอีกนะ <sighs> โอ้ยตัวไหนดีวะเนี่ยตัวนี้อ่านี่ครับผมใกล้ๆมาสองมาแมงป่องหรือเปล่า สกอร์เปียนหรือเปล่า โอ้โหเสร็จไปจ้าเสร็จไปจ้า โอ้ตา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  อย่าโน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 เลยนู่นเลยดูไกลๆเลย เฮ้ยโล่มันมีมีโล่เหรอ เรามีเจาะโล่ดูดิเข้าบุ๊บบุ๊บเลยอะเข้าบุ๊บบุ๊บเลยอะ โอเคครับไอตัวนู้นครับ อือทิ้งโล่ทิ้งปืนไว้ก่อนครับผมเพิ่ม ขอพลังสายลุยหน่อย สายลุยจงสถิตกับข้าโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วแอบก่อน <laughs> แอบก่อนแอบก่อนทีนี้โอ้ยเดกอนเลเซอร์เหรอเดี๋ยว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 เจอกันเรามีเจาะโล่ เจาะไปเจาะไปแต่มันก็มีเจาะโล่ว่ะแต่ว่าแต่ว่าเราโดนที่ไหนแล้ว โอ้ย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  ไอตัวนี้ครับนี่ก็ได้เฟเลียก็ได้มา โอ้โหคูรีสายลุยไปแล้ว <laughs> โล่หมดจ่อย จ่อยอ่ะนั่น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  โอ้ยปืนเขาแรงว่ะเฮ้ยเข้ามาสี่กระบอกไง เรามาแค่สองครับหย่อนไว้ก่อน เพิ่มพลังเลือดก่อนนี่จ่อเข้าไป สนิมสนิม Ultimate Failure ครับ ก็โดนฮิวเลือดไม่ได้ไงจ่อเข้าไปนี่อ่ะป๊าบครับเจาะโล่ดีจ้า เจาะโล่แล้วไงแล้วแล้วไงแล้วไปแล้วเพนแล้ว ไอ้นี่ครับผม สองตัวสองตัวนะ ตัวอะไรไม่รู้แหละปึ๊บวางไว้นี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยก็ไล่กันไปครับ ว้าวว้าว โอเค ไอ้ตัวนี้ครับ โอ้ โหให้ให้หายตัวมาหาเพื่อนเราเหรอ เสร็จไปครับผมมันเร้าใจเนี่ยนั่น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 ไอ้นี่ตัวอะไร เราขอกินเลือดได้หน่อย คูรีเหมือนกันครับ คูรีสนิมเหมือนกันด้วยครับ แต่ว่าก็โดนมาหวาโดนมาหวาอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันอยู่ที่จังหวะแล้วอุ้ยมานี่แล้วมานี่แล้วคูรีครับแหมแล้วเราดูดิ อ้าวกด skill ไม่ทันเหรอ <laughs> กด skill ไม่ติดเหรอไม่มีเกาะขึ้นมาเนี่ยจอยลอยเนี่ย ว้าวอันนี้ตัวหนึ่งครับเจาะครับผม เน่เน่สนิมบายสนิมบายโอ้โหเรียบร้อยครับ ว้าว ไอ้นี่ว้ายกลางอากาศเลย เฮ้ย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 อันนี้โอ้โห Ultimate Glory ครับ เอา นี่คือนายนายตั้งใจเล่นหรือเปล่าอะฮะ เจาะโล่ไปครับผม ล่วงไปอีกตัวหนึ่งหูยอย่างแจ่มว่า โหดแท้ ไปครับ หิวเลือดไม่ขึ้นดิเรา assist ครับผม ว้า แพ้แพ้แพ้ เอาปืนกลไปกินเลยอัดจ่อๆขนาดนี้ เฮ้ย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  อือหือ มาเด้มาเด้ หมุยเลือดเราไม่ยุบเลยว่ะ สองแสนเก้าครับ ล่วงนะมีโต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  โอเคหมดยางครับโอ้นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น โอ้โห ยาวๆเลยยาวๆเลย ปืนกลครับทิ้งไว้ก่อนเพิ่มความเร็วนิดนึงให้เรา เสร็จไปแหมขาดจังหวะเลยโถเอ้ย เฟี้ยวฟ้าวครับ โอเคจบไปเลยโอ้ยพอจะจบได้นะคือ เฮ้ยปืนกับโดรนหุ่นถ้าเกิดทำงานด้วยกันอย่างแบบลงตัวมากๆดูดิสิบสี่คิวอะตัวเดียวอะเนี่ยเฮ้ย มาครับผม คูรีครับใช้ Ultimate Glory ครับ ป้อมปืนทิ้งไปครับ โอ้โหเต็มเลย ว้าวว้าว ล่วงไปจ้ายานแม่มาก่อนครับขอโล่หน่อย ล่วงไปอีกตัวหนึ่ง ว้าว ฮิวฮิวฮิวโอ้โห เฮ้ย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  ล่วงไปจ้ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ยิงโดนไหมโดนด้วยโดนด้วย อ่าเริ่ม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 ไม่โดนละ โอเคครับผม แหมบุกหนักจริงๆเลย โอ้โหดูเลือดยุบพวบๆเลยว้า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 ย โว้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 สกายลอสครับ อือหือ ก็ดีนะก็ดีนะ ล่วงไปครับ ยานแม่ก่อนครับผม ฮิวก่อนฮิวก่อนไอ้โลกิเมื่อกี้ไปไหนวะเนี่ยฮะ โอเค โลกิไม่อยู่นะ ว้ามันก็เฮ้ยเลือดเต็มอยู่เลยอะ อือ โอเคโอเคแหน เปิดมาโดนก่อนเลยเยอะจัด เราซ่าจัดด้วยแหละเปิดมาเกมมานะบุกบ้านเลย โอ้โหโหโห โอเคครับเราไปเลย นี่ปืนกลปืนกลอัดเข้าไปอัดเข้าไปครับ ว้าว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  โอ้ย เฮ้ยแพ้มันกลับมา เฮ้ยเฮ้ยไม่มี skill มันก็นุ่มอ่ะ <laughs> เฮ้ย อะจุงมุงจุงมุงมุงมิงมุงมิงจัดไปครับ ล็อกไว้ก่อนเลยล็อกไว้ก่อนเลย ล็อกไว้แล้ววายมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหลบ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  โอเค ว้าว เนี่ยเพื่อนเราเกิดมันจะลูชดอดิไม่คิดเป็นลูชดอดิ เน่เน่เน่โอ้โหเฮ้ยมันก็ยิงมันว่ะเกาลี่ยิงมันว่ะจัดไปครับปืนกลอัดเข้าไป แล้วไงเราไททันสเลเยอร์ยานแม่ก่อนเลยครับผมนี่ก็อีกตัวหนึ่ง มามาล็อกไว้ก่อนเลยมา จะไปไหนจะไปไหนครับล็อกไว้แล้วครับอุ้ยอุ้ยมัน reflect reflect ลบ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 ช็อตเลยช็อตแงแงอุ้ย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  เฮ้ยลุกมาครับ โอ้โหล็อกไว้ก่อนเลยครับ แพ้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  หมดยางหมดยางล่วงครับหืมอย่างมัน ยิงป้อมปืนไว้ก่อนครับผมนี่ให้มันยิงไป ให้มันทำงานไป ไอ้นู่นไอ้นู่นเฮ้ยสี่ร้อยเมตรเนี่ย เอาแอส assist ครับผม assist อีกแล้วอะไรกันเนี่ย Scorpion เหรอ Scorpion เหรอ โอเค ก็โดนไปดิ อือหือแพ้มันกระเดกกระเด้งนะฮะฮะฮะแล้ว reload โอ้โห ขึ้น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 ดิขึ้นดิเร็วติดอีก เออ สมัครปืนลั่นอีกครับผม ไปเอาเกราะมาก่อนครับ ว้าวว้าวนั่นไงอยู่กันเยอะแยะไม่หลีดไงมาหลีดเราไง <laughs> เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จแล้วแอะ โอเค นี่ครับผมลุยไปหนักแล้ว ลุยลุยเอา ใครดีนะ มีตัวไหนอยู่ใกล้ๆบ้างเนี่ยไอ้เจาะโล่ไปเอาไหมโล่หมดแล้ว อือหือยานแม่ลงมาก่อนครับ เพิ่มเกราะครับผมแพ้เหรอ อุ้ย ไอ้นี่ครับผม ไททันดีกว่า มันแดดมันแดดมามันแดดมาหุยมันแดดไกลมากเลยอะ เจาะโล่ครับ อือหือเสร็จไหมเสร็จไหม ว้าวว้าว assist ไปดีครับ ไททันยังไม่ขึ้นโว้วเอายานแม่ไอ้ป้อมปืนไปก่อนเลย เสร็จไป ว้าวว้าวหมดแล้วหมดแล้ว อือหือฮิวก่อนเลยครับ เอาไอ้นู่นก่อนไททันก่อนก่อนที่มันจะบินได้เอาห้าปืนได้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาแพ้ครับ อือหือ กระเด็นไกล มาแพ้มา หิวเลือดไม่ขึ้นดิเราอ่ะ อุ้ยไฟแรง ว้าว กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันมันมันโหดนะเนี่ย ซึ่งอ่า Subduer ส่วนตัวผมมองว่าในเทนเนี้ยมันอาจจะดูเบาลงเบาลงครับผมและเป็นเพราะว่าเจ้าพัสคารตัวนี้ด้วยครับผม คือตอนแรกเว้ยมันจะเวลาเรา kill หรือ assist ได้เนี่ยมันจะยิงแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันได้สิบชั้นครับผมแต่ว่าครั้งนี้มันจะเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันได้ห้า ห้าชั้นครับผมก็เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ก็แรงบ้างโอ้โห แล้วยิ่งมีโมดูล Nuclear Amplify ด้วยอะไรด้วยครับผมมันยิ่งแรงขึ้นมากๆเลยอะ แต่มันก็น่ารักดีนะเราโดนตัวนี้นะ โอเค Subduer มันตรงปกแล้วล่ะแต่ว่าเฮ้ย Ultimate Glory เฮ้ยมันเล่นดี <laughs> เฮ้ยมันน่าใช้เนาะแต่ก็อย่างว่าผมมันต้องเป็นสายลุยๆที่มันแบบเฮ้ยประชิดได้หน่อยประชิดได้หน่อยอะไรอย่างงี้ซึ่งเจ้าคูรีครับผมเวลาไม่มีเกราะมันค่อนข้างที่จะบอบบางครับผมก็ดูหุ่นมันก็รู้แล้วบางขนาดนั้นแต่ว่าเวลามีเกราะมาเฮ้ยมันเหมือนแบบ มีเลือดพิเศษเพิ่มเข้ามาครับผมมันเป็นเหมือนเกราะ แตกได้แต่ว่าก็วาร์ปได้เหมือนลุกเลยเออตอนแรกผมนึกว่ามันแบบ กันได้แบบแค่ลด damage นะอันนี้คือมันกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยถ้าเกิดเกราะไม่แตกก็ยิงไม่เข้าเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ปืนพวกปืนจรวดอะปืนออร์แกนปืนน้ำแข็งจรวดน้ำแข็งอะไรอย่างงี้กาเซียลามพวกนี้เฮ้ยยิงเข้า แต่ถ้าเกิดเป็นปืนพลังงานครับผมซึ่งตอนนี้เป็นเป็นที่นิยมใครๆก็ใช้ปืนพลังงานยิงไม่เข้าถ้าเกราะไม่แตก ว้าวเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นหุ่นสายลุยที่น่าสนใจมากๆเลยครับผม โอเคเพื่อนๆไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้าคูรีในเทปนี้มันเป็นอย่างไรบ้างและเพื่อนๆชอบปืนไหนนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล